สวัสดีจ้า มื้อนี้มาเฮ็ดแกงขี้เหล็กใส่หมูสามชั้นพี่น้อง นี่ แซ่บๆ เลยพี่น้องเอ้ย นี่ หอมห่วยๆ หยอดน้ำปลาร้าใส่สองบ่วง ไปเก็บขี้เหล็กอยู่ป่า ป่าใกล้ๆ บ้านนี่แหละ แกงใส่กะทิกล่องหนึ่ง หอมห่วยๆๆ พี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บ มาเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อ พี่น้องบองประโอน พี่น้องบองประโอน ครุบครุบคเนีย ภาษาเขมรเพิ่นว่าเนาะ มาโฮบបាយហូបអើយផងគ្នាเด้อ จะไง จะไง ภาษาเขมร ถ้าภาษาลาวก็แซ่บแซ่บ ภาษาไทยก็อร่อยอร่อยนะ ภาษาอีสานเฮาก็แซ่บแฮง แซ่บหลาย มาเด้อ มากินข้าวนำกัน สิว่าจั่งซี้เด้ ภาษาฝรั่งเว้าบ่เป็นดอก เว้าได้แต่ภาษาเขมร ส่วยก็เว้าบ่ได้ เขมรเว้าได้อยู่ พอนิดหน่อย พอถูๆ ไถๆ นั่นนะพี่น้องเอ้ย นี่ มาโฮบបាយផងគ្នាเด้อ จะไง แกงสำรอ ស្អីទេ ពីហៅស្អីទេ รู้เรียกอะไรภาษาเขมร กรัญ กรัญ อร่อย อร่อยนี่ โฮบបាយផងគ្នា จะไงจะนับเลย พี่น้องบองประโอน ทั่วโลก ทั่วประเทศไทย ทั่วอาณาจักร แซ่บๆ นำกันเด้อ หอมห่วยๆ ปลาร้าเฮา คุยไปน้ำลายก็ไหลไปเด้อพี่น้องเอ้ย คนมันอยากอะเนาะ ของมักอะนะ แกงใส่หยัง แกงใส่หมูสามชั้น โอ้ย สิเป็นหมูสามชั้นกับข้าวนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย สวัสดีจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามประวัติในเด้อ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย